มาต่อค่ะมาที่ต่อไปนะคะนี่นะคะ เป็นหม้อชาบูกับปิ้งย่างในอันเดียวนะคะ เป็น size mini สำหรับโฟกัสกินหนึ่งคนพอ
มาเป็นแบบคิ้วอ่ะ
คนอื่นจะกินได้หลายคนแต่สำหรับโฟกัสกินแค่คนเดียวพอหม้อนี้นะคะ cute มากน่ารักสุดๆข้างหนึ่งเป็นหม้อย่างหม้อทอดอีกข้างหนึ่งเป็นหม้อต้ม
เฮ้ย พูดถึงไอหมีมันก็ติ๊ดเหมือนกันนะ
อ่ะ
มันคิดจะไม่มามันก็ไม่มาเลยนะ
ที่ถึงว่าพี่ไม่เห็นมันเลยอ่ะ
ก็ติ๊กเหมือนใครอ่ะ
เออเหมือนไอ้กัสคือจะบอกให้ว่าไอหมีเนี่ยปกติมันติดมากมันติดแบบคือมันต้องนอนรองเท้าเดินแบบหรือ
เออ เดินติดเลย
ว่าช่วงนั้นเรามีวันหยุดสักวันสองวันใช่ป่ะ
ที่เราหายไปใช่ป่ะ
เออเหมือนเราอาจจะหายไปวันสองวันไม่ได้เข้ามา ไอหมีเลยอาจจะน้อยใจตอนแรกกับผมคิดไปหลายอย่างเลยว่าแบบมันเริ่มดังมันเริ่มดังแล้วมันอาจไม่มันอาจจะเดินผ่านบ้านใครที่แบบว่า
ยิง โดนเก็บเหรอ
เก็บไปอุ้มแป๊บนึงเพราะมันดังมันดังกว่ากูอยู่ช่วงหนึ่งนะเว้ย
เออ
ไอหมีอ่ะเออก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันมีคนเอาไปหรือเปล่าเพราะว่าอะไรเงี้ยเรากังวลมากหรือว่ามันโดนแบบว่าหนีหายไปไหนโอ้โหผมยังนึกเลยว่า
อ๋อไอ้แน็กคนบอกว่าเสียงไมค์ดาวเบาจัง
เออ
ติด
จริงๆพี่นึกว่าหมีแบบไปซะแล้วอ่ะไป
ผมอ่ะ
ดาวหมีไปแล้วอ่ะ
ใครไม่ได้พูดผมจะสั่งทำรูปปั้นมันแล้วรู้ป่าวว่าผมประชุมล่าสุด
พี่แน็กเตรียม ทำรูปปั้นแล้วอ่ะ
คิดว่าตายเหรอ
อ่ะ มึงรู้ป่ะกูแบบกูไลฟ์แล้วคนก็ถามเยอะมากวันที่อยู่บนเวทีนะกูแบบกูจะบอกไงดีวะเนี่ยแต่ว่าความผมเป็นคนที่ไม่ตกใจมากคือบางคนอาจจะไปตื่นเต้นแล้วไปประกาศหาผมไม่ชอบอย่างนั้นผมรออะไรที่มันชัวร์ก่อนคือมันผ่านไปแล้วเนี่ยประมาณ6-70 3 วันแล้วอ่ะ
มีคนบอกหมีแอบไปหมีPK อยู่
เออถ้าเปิดมา PK ฮาเลยนะไอหมีนั่งอ่ะเขามีจำกัดอายุไอหมีปะวะแล้วคือผมก็แบบขอให้เจอขอให้เจอวันนั้นอ่ะยุ้ยเพื่อนผมที่เป็นทำงานก็โทรบอกว่าแน็กโอ้โหเจอแล้วผมโคตรดีใจเลย
เจอที่ไหน
เจอมันมาหาตอนดึกคือมันหายไปหลายวันมากเราก็แบบนึกว่ามันไม่รอดแล้วเตรียมทำรูปปั้นให้มันแล้วแต่ยังไม่อยากประกาศให้คนฟังเพราะกลัวคนตกใจไปด้วย
มันงอนเหรอ สรุปคือมันงอนหรือมันมีโรคส่วนตัวสูง
เออ ไม่ก็ อาจจะไปติดสาวที่ไหนเออติดสาวอะไรเงี้ย
ติดสาว อ๋อหนอสุดหล่อเขาติดสาวเอามาขายหม้อต่อค่ะอันนี้นะคะเป็นหม้ออะไรนะ <laughs> อันนี้นะคะชอบมากเลยหม้อเนี้ยคือเหมาะสำหรับคนที่อยู่คอนโดมากๆนะคะเหมาะกินคนเดียวก็ได้กิน2คนก็ได้ประมาณนี้ไซส์ประมาณกินคน2คนนะคะซึ่งข้างหนึ่งเนี่ยจะเป็นหม้อต้มนะหม้อชาบูนะคะอีกฝั่งหนึ่งเป็นหม้อทอดนะคะอันนี้คือเห็นใน TikTok เยอะมากนะที่เขาเหมือนแบบทำอาหารเช้าอะ
หนูซื้อ
ใช่ไหมทอดไข่ดาวข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งต้มเป็นซุปอะไรอย่างเงี้ยไว้สดกิน
แล้วมีแบบพิเศษเฉพาะในไลฟ์พี่แน็กเท่านั้นซื้อคู่
ฮะมีพิเศษ
ราคาถูกมาก
เบาจริงๆเบาจริง
คุยกับใครมึงคุยกับใครเนี่ยแม่ซื้อเหรอ
กูคุยกับหม้อทอดอยู่
เออเอาหม้อทอดมานี่หม้อทอดเขาจะขายคู่กันค่ะ
ซื้อคู่คือดีมาก
หม้อทอดกับนี่นะคะเป็นเตา ปิ้งย่างแล้วก็ต้มอันนี้นะคะ ซื้อคู่กันนะคะ วันนี้ราคาจากปกติ 2,990 บาท แต่วันนี้เหลือแค่ 1,091 บาทเท่านั้นนะคะ
คุ้มมาก ผมบอกก่อนว่า
ดูโคตรน่ารัก
ใครที่กำลังลองฟังผมดีๆนะใครที่กำลังแบบว่าหลายคนที่กำลังอยากได้หม้อทอดไร้น้ำมันอยู่และเพื่อนๆดูไซส์มัน และประเด็นมันเฉลี่ยตกเท่าไหร่
รวมสอง
ตอนนี้รวม2อันมันตกเท่าไหร่
1,090
1,090 บาทเพื่อนๆได้2อันเอาเป็นว่าแทบจะเหมือนซื้ออันเนี้ยแถมอันเนี้ยเพราะว่า
ซื้ออันเนี้ยแถมอันเนี้ย
ไม่ดิเพราะว่าถ้าเทียบจริงอันเนี้ยมันเกินราคา
อ๋อ
อันเนี้ยคือมันยังอาบอันนี้มีต้มด้วย
อันนี้ดูราคา
แล้วก็ทอดด้วย อันนี้ก็คือของดีคุณภาพดีอยู่แล้วแต่ประเด็นเพื่อนๆดูตีไป2อันนี้เท่ากับเพื่อนๆได้หม้อทอดไร้น้ำมันอันนี้เพียงแค่ราคา500กว่าบาทแล้วก็อันนี้500กว่าบาท
แม่งโคตรน่ารักเลย
วัสดุดีนะครับผมถึงก็เจ็บเล็บอ่ะผมจะบอกให้
แล้วน่ารักมาก
แพ็คคู่ราคาเพียง 1,091 บาท
1,091 บาท โอ้โห
ประกัน
ไลฟ์นี้เท่านั้น
เฉพาะไลฟ์นี้เท่านั้น
เฉพาะอะไรนี้เท่านั้น
ใช่
มีแค่400 ชุด
เพื่อนๆ
อ๋อ มีแค่400
ใส่ไปเหอะ100 ชิ้นนะผมไม่ได้พูดเล่นนะ
มันมี6 ลิตรค่ะความ
6 ลิตรอ่ะ
ไก่ได้ทั้งตัว
มันใหญ่
ทั้งตัว
จะได้แค่
มาก
จริง
400บ้านเท่านั้นนะคะ ที่จะได้ราคานี้
จะบอกว่าอันเนี้ยหนูซื้อไว้ที่บ้านร้อนเร็วมาก
หม้ออบไร้น้ำมันอันนี้สามารถเอาไปทำหมูกรอบได้
ไม่ผมจะบอกว่าหลายเมนู
หนูทำแล้ว
เราอยากกินใช่ไหมเราหิว
คือมันดูเหมือนเป็นเมนูสุขภาพนะนี่เพราะมันไม่มีน้ำมันเราก็เลยเอาไปทำหมูกรอบแล้วมันจะดูผอมขึ้น
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบจะสุขภาพ
มันจะดูผอมขึ้นเลยเพราะมันไม่ต้องใช้น้ำมัน
เกือบสุขภาพแล้วเนี่ย
เป็นไงเกือบสุขภาพดีแล้ว
แล้ว แต่พอกินนี่เสร็จก็ไปกินอย่างอื่นต่อ
ไม่ก็หมูกรอบเอามาใส่เครื่องนี้จะดูเป็นแบบสุขภาพดีเลยเพราะว่าไร้น้ำมัน
เพราะมันไม่ใช้น้ำมันไง
คือ ปีกไก่ทอดทำง่ายมากปลาขนมปัง อะไรวะเฟรนช์ฟรายกุ้งอาหารหลายอย่างแทบทุกอย่างอ่ะคือเพื่อนๆเอามาใส่แล้วแบบใช้งานได้ง่ายๆเลยนะครับผม
จริงอันเนี้ยคุ้มจริงๆใครมีหม้อทอดใครที่แบบว่าบ้านยังไม่เคยมีหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะคุณควรมีติดบ้านไว้หนึ่งอันจริงๆเพราะว่ามันดีจริงๆทุกคนทอดมันไม่ใช่ทอดมันเฟรนช์ฟรายก็ทอดได้ไก่ทอดก็ทอดได้นะคะอบนู่นอบนี่ได้หมดเลยอันเนี้ยเลิศสุดๆไปเลย
มา คุ้มจริงคุ้มจริงคือผมขอบอกเลยว่าคือคุ้มมากคุ้มมากคุ้มจริงๆใครที่กำลังหาอยู่คืออันเนี้ยมันตก600
คุ้มจริงๆ
บาท500 บาท2มันเป็นคู่อย่างเงี้ยคือคุ้มแบบคุ้มสุดๆเลย
คุ้มจริงๆเหลือแค่ 1,091 บาทนะคะเซตนี้นะคะคู่กัน
15 บาทเอง
อันไหนพัดลมเหรอ
พัดลมไอ้น้ำตัวจิ๋วโอ้โหพี่เปิ้ล เกมพลิกเลยเปิดผิด
นี่นะคะอย่าลืมว่าเซตนี้ใครอยากเอานะคะรีบกดเลยนะคะเพราะตอนนี้เหลือแค่ 1,091 บาทเท่านั้นนะหมดไลฟ์นี้ไม่มีอันนี้เฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้น
ถามนอกรอบได้ป่ะทำไม TikTok ตัวนี้ถึงไม่แจ้งเตือนนะพี่อันนี้อยากทราบจริงๆ
บั๊
ทำไม
กเหรอ
TikTok ผมตอนหลังถึงไม่แจ้งเตือนเนี่ยผมอยากรู้จริงๆ
คือมันแยกบ้านกันนะแยก
โอ้ย
AI คนละตัว ระหว่างแบบสมมติว่าถ้าแน็กขึ้นไลฟ์เล่นไม่ได้ขายของ มันจะเป็นอีกโชว์หนึ่ง
อ๋อมันแยกกันเหรอจริงๆ
กูขอ
แต่ถ้าแน็กเป็น
เหรอพี่
น้ำกินตรงนี้ได้ไหม
shop seller มันจะเป็นอีกโชว์
จะได้กินเลย
อ๋อที่คือพอเราปักตะกร้าขายของมันเป็นอีกแบบนึง
หนึ่ง ใช่ แล้วตอนนี้มันจะแบ่ง test ก็คือว่าสมมติ user 100,000คนเขากำลัง test อยู่50,000คนว่าไม่ขึ้นแบบนี้อะไรแบบนี้
อ๋อ
แต่ในอย่างเบสได้
ไลฟ์ปกติแน็กก็ไม่แจ้งเตือน
เบสดูได้
เอาเปลี่ยนน้ำแข็งเพิ่มหน่อย
แต่ว่าคือไลฟ์ผมจะบอกให้ว่าแต่ก่อนมันจะแจ้งทุกคนแต่เดี๋ยวนี้
หาน้ำแข็งเนี่ยจะมีในตู้อะ
เพื่อนๆลองพิมพ์มาบางคนเนี่ยมันแจ้งหลัง1 ชั่วโมง มันแจ้งคือมันแจ้งไลฟ์ปุ๊บเนี่ยพอเพื่อนๆขึ้นมาปุ๊บคนไลฟ์แม่งหายไปแล้วเอ้ยอย่าพูดดิพี่ปูคำ
หลอกลวง
เ
นี้
เขาไปดูใน seller ครับ
ขาไอ้นี่เปล่าเขาไอ้นี่เริ่มแก่แล้ว
คำผมอะคำผม ฮะ
TikTok มันก็จะแบบ
ไม่แจ้งคือตอนนี้ต้องหลายคนเลยที่ว่าต้องมานั่งไถมาไถดูเอง
เน็ก กำลัง
เหมือนสุ่มเข้า
ไม่มันแก่แล้ว TikTok มันจะแบบเน็ก
กัด
กำ
กัดกัด มึงกำลังใช้ช่องทางเขาอยู่
ลัง
แต่มึงด่าเขาอยู่เพื่อน
ออนไลน์อย่างเงี้ยเขาอาจจะพูดช้าไปหน่อยไง
มาอันเนี้ยพ่อบ้านแม่บ้านต้องชอบ
เอางี้ดีกว่า แน็กกี่บาท
จริงให้เดา
เอ้ยอย่าพูดเดา
เอาให้
โอ้โหพี่ปูอ่ะหยอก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 คนเราผิดพลาดกันได้ทั้งไลฟ์
กี่บาทกี่บาท
2,500
ไม่มีทางถึงวันนี้
2,500
ไม่ถึงค่ะ
อยู่ในนี้ถ้าคุณขายแบบนั้นไม่ได้
ฮะ
อ่ะ
ไม่มันเป็นอินฟราเรดฝั่งนึงแล้วมันก็เป็น
เฮ้ย เฮ้ย
จริงเหรอ
แบบ
เฮ้ยเฮ้ยใครกำลังหาเตา
พ่อบ้านแม่บ้านต้องแบบ
เฮ้ย
เอานี้ออกก่อนเอานี้ออกก่อนเอานี้ออก
มาเอาเลย
อันนี้ออกครับ
อันนี้เตาแก๊สใคร
ฝากนะครับ จับไม่ได้
จับ ให้ตกเต็มเลย
หุยอันนี้เลิศมากข้างหนึ่งเป็นอินฟราเรดข้างหนึ่งเป็นแบบหัวแก๊ส
ได้
สตู
เฮ้ยมันเลิศ
ก็หกกันดิลีฟพริกอะไรน่ะ
เปิด
เดี๋ยวนี้การไลฟ์ขายของ
เปิดอะไรวะ
จับให้จับให้
เรามันว้าวอ่ะ
กดเลย
มันไม่มีแก๊ส
จริง
ดูดิ
มึงให้กูเปิดอะไรวะ
ไม่หมายถึงเปิด
เนี่ยเหรอ
ว่าใช่แบบเนี้ย
เปิดเนี้ยเหรอ
มันก็ตกดิเพื่อนมันมีฝาอยู่
อ๋ออันนี้เป็นหัวแก๊สและอันนี้เป็นหัวอินฟราเรดนะคะ ฝั่งนี้นะคะที่เห็นฝั่งนี้นะคะเป็นหัวแก๊สนะคะฝั่งนี้ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะ
ถูกมากอ่ะ
เป็นหัวอินฟราเรดนะคะนี่เป็นแบบเนี้ย คือไฟเป็นขดๆใช่ไหมไฟขดแบบ
เฮ้ย
ได้
ไอ้ลิฟมึงซูมตีนกากูดิ
โอ้โห
มันไปขนาดนี้แล้ววะ
ว้าย
ดีนะเนี่ยมันขึ้นข้างเดียว
สองค่ะ
สอง
ว้ายตายแล้ว
หน้าผากด้วยไหม ทางหน้าค่ะ
โอ้โห
มีตีนกายังหล่อขนาดนี้
ย เอาดิ
อันไหนยิ้มทีนึง
เงิน1,000อยู่ไหนเมื่อกี้ เอามายัดกูใหม่เดี๋ยวกูชมให้ เงินเมื่อกี้อยู่ไหน
คืออ่ะ อันนี้เป็นสแตนเลสนะคะ37 เซนนะคะสองหัว
เหี้ยกลับไม่ได้
เอาออกไม่ได้
หยอกหยอกมาใครที่กำลังหาเตาแก๊สอยู่ผมจะบอกให้ว่าราคานี้คุณไปเดินข้างนอกเนี่ย ไม่ได้แน่นอน ราคาเท่าไหร่ครับจอร์ด
เฮ้ย ดีมากปกติตอนแรกคิดเดาราคาเป็น 2,500 นะแต่จริงๆคือราคาจริงๆเขา1,290 เหลือวันนี้553 บาท
553 บาทใครกดสั่งให้กูทีตอนนี้
สแตนเลสสองหัว
ฮอตแล้วตอนนี้
เฮ้ยเป็นจริงเหรอวะ
เฮ้ย
เราต้องการ
เฮ้ย
เบส
กดสั่ง
ขอเพลงหนึ่งกัดมันจะโชว์ดีเจเพื่อนโชว์
ไป